SUV นะคะ ราคา Eco Car นะคะ นี่เลยนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ รถ SUV แท้เลยนะคะ แต่ได้ราคาเท่ากับ Eco Car เลยก็ว่าได้ ราคานั้นแค่ 300,000 กว่าๆเองนะคะ 300,000 กว่าเท่าไหร่ มาดูกันได้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ไม่มีเบาะแถวที่ 3 แต่มีพื้นที่ในการใช้สอยนั้นเยอะมากๆเลย ดูสิคะ กว้างจริงๆนะคะ
Wow.
จะเข้ามานั่งให้ดูอ่ะคือแบบนั่งได้สบายๆ วันหยุดค่ะ พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่นั่งสบายนะคะ ไปได้ทุกสถานการณ์ต้องคันนี้เลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอยู่กับน้องเบนจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่ที่อุบลราชธานีนะคะ มาแล้วค่ะ รถ SUV นะคะ ราคา Eco Car นะคะ นี่เลยนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ รถ SUV แท้เลยนะคะ แต่ได้ราคาเท่ากับ Eco Car เลยก็ว่าได้ ราคานั้นแค่ 300,000 กว่าๆเองนะคะ 300,000 กว่าเท่าไหร่ มาดูกันได้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Honda ค่ะทุกคน CR-V นะคะคันนี้เป็นรถปี 2008 นะคะอย่างที่เห็นนะคะ นี่เลย แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมขับ พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ เพราะอย่างที่บอกนะคะ มาพร้อมกับออโต้โฟวินนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ไปได้ทุกสถานการณ์ ดูสิคะ ดูก็รู้ค่ะว่าพร้อมไปขนาดไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะตกแต่งมาให้เพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ที่ใส่ของใส่เก็บจักรยานนู่นนี่ได้หมดเลยนะคะ แต่งแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ยางก็ยางปี 2021 ค่ะทุกคน สภาพยางนั้นใช้ได้อีกยาวๆนานๆนะคะ ใช้ไปเลยค่ะ คันนี้พร้อมอย่างเดียวคือคนขับนะคะ ดูสิคะ ทุกอย่างเรามีมาให้เรียบร้อยแล้ว บางคนก็จะบอกว่าเป็นคิ้วกันสาดคิ้วกันแมลงก็มีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตรงเบ้ารองมือจับนะคะ คือตกแต่งมาให้พร้อมแล้วนะ ทุกคนคันนี้ขาดอย่างเดียว ขาดคนขับขาดเจ้าของนะคะ วันนี้นะมาจัดโปรโมชั่นนะคะ กับราคาที่พิเศษมากๆเลยนะคะ บริการไฟแนนซ์ถึงที่นะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถได้นะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มาค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ นี่เลย ต้องบอกว่า CR-V คันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มันเหมาะมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะเหมาะกับอะไรคะ <laughs> ต้องบอกว่าพื้นที่ของเขาอย่างที่บอกนะว่าเป็นรถ SUV พื้นที่ในการใช้สอยหรือว่าการเก็บของเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือบางคันนะคะ เขาก็จะไปใส่ เบาะมา เป็น 3 แถว แต่ว่าคันนี้นะคะ ไม่มีเบาะแถวที่ 3 แต่มีพื้นที่ในการใช้สอยนั้นเยอะมากๆเลย ดูสิคะ กว้างจริงๆนะคะ จะเข้ามานั่งให้ดูอ่ะคือแบบนั่งได้สบายๆ วันหยุดค่ะ พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่นั่งสบายนะคะ ไปได้ทุกสถานการณ์ต้องคันนี้เลย ชิลๆค่ะ ไปได้ทุกที่อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ เก็บของได้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ นี่ถาดรองมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มอย่างที่น้องเบนบอกนะคะ มีแต่คุ้มกับคุ้มนะกับราคาที่เรามาจัดโปรโมชั่นในวันนี้ดูนี่ทุกอย่างครบสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งาน เขาทำมาเพื่อต้องการที่จะแบบไปขนของไปแคมปิ้งไปนู่นไปนี่ได้เลยนะคะมาขออนุญาตปิด น้องเบนชอบนะ เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเลยนะคะ อย่างที่บอก เขาไปได้ทุกสถานการณ์สองเขาไม่สูง ไม่สูงกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็มาค่ะ <coughs> เป็นไงนี่สวยงามมากนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าอยากให้ได้เห็นกับตาจริงๆ เพราะว่าเบาะของเขาเบาะหนังสีดำทั้งคัน แล้วเบาะนั้นมันใหม่มาก เจ้าของเดิมนั้นดูแลมาดีมากๆ ดูสิคะ นี่ ใหม่มาก ดู คือเก็บ อุปกรณ์สัมภาระทุกอย่างเรียบร้อย พื้นที่ค่ะ พื้นที่ค่ะ ดูนะคะ น้องเบนเนี่ยสูง 158 นะคะ พื้นที่การใช้งานใช้สอยต่างๆ สะดวกสบายมากๆ กว้างขวาง นั่งสบาย ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับรถCR-V นะคะ เป็นรถที่ต้องบอกว่าช่วงล่างนั้นนิ่มนวลมากๆเลยค่ะ นิ่มนวลแบบ ขับสบายนั่งสบายนะคะ พื้นที่ในการใช้สอยเก็บของตรงนี้ได้แบบเหลือๆนะคะ นอกเหนือจากพื้นที่ในการใช้สอยตรงนี้นะคะเขามีปุ่ม power outlet มาให้ด้วยนะทุกคน นี่ นะคะ ปุ่ม power outlet มาให้ด้วย คนนั่งข้างหลังเนี่ยสบายเลยค่ะ ชาร์จแบตนู่นนั่นนี่ได้สบายอย่างที่น้องเบนบอก ไปดูในส่วนด้านหน้ากันนะคะ มีที่จับตรงนี้ด้วยนะ ชอบตรงนี้ตรงที่ว่าหนึ่งนะคะ ผู้สูงอายุเวลาจะลงจากรถจับได้เลยนะ แข็งแรง ตกแต่งมาด้วยโทนสีดำแดงนะคะ <coughs> ว้าว มันสวยมาก ดูสิคะ นั่งสบายค่ะ <coughs> พวงมาลัยนะคะ จับถนัดมือมากๆเลยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยครบทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเสียงให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ และมาดูในส่วนของเลขไมล์กัน อ้าว เป็นไงบ้างคะ นี่เลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอย่างที่น้องเบนบอกนะคะ รถที่นี่ค่ะทุกคน แม้ว่าจะใหม่จะเก่านะคะ เราคัดสรรคุณภาพมาให้นะคะ รับประกันเลยนะคะ รถสวยเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีกอไม้กับไม้มานะคะ สวยมากเลยทุกคน เปิดปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ พื้นที่การใช้สอยอย่างที่น้องเบนบอกค่ะ สะดวกสบายนี่นะคะนะตรงนี้ใครขับรถนานๆนะคะ กลัวเหนื่อยนะคะ ที่พักคงพักแขนก็คือมีมาให้เรียบร้อยนะคะ อยากให้ดูในส่วนของภายในนี่ตรงนี้ สะอาดสะอ้านมากๆนะ แต่เน้นย้ำว่าเป็นรถปี 2008 ที่เจ้าของเดิมนั้นดูแลมาดีมากๆ มากถึงมากที่สุดเลยนะคะ ถามน้องเบนน้องเบนรู้ประวัติเป็นอย่างดี <laughs> มาดูในส่วนเลขไมล์กันค่ะทุกคน รถปี 2008 นะคะ วิ่งมาได้ที่ 169,753 ต้องบอกว่าวิ่งมาน้อยมากนะคะ น้อยมากถ้าเทียบกับปีรถนะคะ รถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ จอดซะส่วนมากนะคะ ถึงวิ่งมาน้อยนะคะ ชึบขออนุญาตปิดนะ และที่สำคัญไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน อย่างที่บอกว่าสภาพห้องเครื่องนั้นดีมากสวยมากนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอันไหนที่ไม่เรียบร้อยคือเราเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ชึบ นี่ นะคะ SUV กับราคาประหยัดเท่ากับ Eco Car นะคะ Honda CR-V รถปี 2008 Auto 4 ไปได้ทุกสถานการณ์ แต่งเสร็จสรรพทุกอย่างมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้พร้อมขับพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ อย่างที่รู้อย่างที่เห็นก็คือพาชมภายนอกภายในรถสภาพนั้นสวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เงื่อนไขคุณจะซื้อสดซื้อผ่อนยังไงไม่ติดนะคะ ขอแค่มาคุยกันนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ต้องบอกว่าได้ทุกอาชีพ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งรถทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้ คันนี้วันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นในราคาที่ถูกมากนะคะ กับราคา 339,000 บาทค่ะ 339,000 บาทรีบเลยนะคะทุกคนกับเบอร์โทร 0941091164 เบอร์นี้ของน้องเบนนะ สามารถ add ไลน์ได้นะคะ โทรมาสอบถามแล้วก็คุยเงื่อนไขกันนะคะ ไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาเพราะเบอร์นี้ save ปุ๊บขึ้นไลน์ปั๊บนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบนด้วยนะคะ กับ SUV ปี 2008 Auto 4 ไปได้ทุกสถานการณ์ราคาเท่ากับ Eco Car สวยประวัติดีโครงสร้างเดิมจบได้ที่คันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ